คัดมาอย่างดี มั่นใจว่า มีอุดมการณ์ที่หนักแน่นนะครับไม่มีงูเห่าแน่นอน แล้วก็ตั้งใจที่จะมา ทวงแชมป์คืนนะครับจากฝ่ายอนาคตใหม่เขตสามก็เป็นของเราแต่ว่าย้ายพรรคไป เราก็ต้องการที่จะทำให้พี่น้องชาวปทุมธานีมั่นใจในว่าที่ผู้สมัครทั้งหกคนนะครับรวมถึงเขตสามก็เลือกคุณชลธิชาคุณลูกเกดที่เป็น นักเคลื่อนไหวทางประชาธิปไตยมาพร้อมกับคุณรังสิมันต์โรมนะครับสมัย ดี อาร์ จี ตั้งแต่ปีห้าสิบหกนะครับก็มั่นใจว่าจะเรียกความมั่นใจคืนจาก ชาวปทุมธานีที่รักในนิติธรรมนิติรัฐรักในประชาธิปไตยได้แน่นอนแต่มากไปกว่านั้นก็คือตั้งแต่เขตหนึ่งถึงเขตหกเนี่ยเป็นว่าที่ผู้สมัครที่มีความหลากหลายนะครับมีที่เป็นนักธุรกิจมีที่เป็นวิศวะที่เคยทำงานอยู่ที่โอซาก้าแล้วก็เคยอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองปริมณฑลของโอซาก้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเปรียบเทียบได้ว่าเมื่อปทุมธานีเปรียบเทียบกับกรุงเทพมหานครในปริมณฑลเนี่ยมันมีเรื่องคมนาคมหรือมีเรื่องเกี่ยวกับ การวางแผนผังเมืองยังไงบ้างก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมีสื่อมวลชนที่ ทำหน้าที่สื่อมวลชนได้อย่างดีได้พิสูจน์มาแล้วก็อยากจะมาทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นผู้แทนบ้างนะครับแล้วก็มีทางทนายแล้วก็มีนักธุรกิจเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ของปทุมธานีที่วันนี้ลงมาเห็นแค่ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็เห็นทั้งศักยภาพแล้วก็ความท้าทายของปทุมธานีศักยภาพก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าปทุมธานีเนี่ยมีแม่น้ำตัดผ่านนะครับต่างกันใกล้ๆกันกับอยุธยาแต่ถ้าเทียบดูรายได้การท่องเที่ยวแล้วเนี่ยต่างกับอยุธยาสิบเท่า สิบ ยี่สิบ เท่าได้นะครับแล้วก็รายได้ปทุมธานีปกติเนี่ยต้องเป็นหลักพันล้านตอนนี้เราอยู่ประมาณหลักสิบหายไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็เดินมาก็เจอกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลงพื้นที่พอดีก็ได้พูดคุยกันเขาก็คิดว่าเนี่ยปทุมธานีมีมีจุดแข็งที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครมีแม่น้ำคล้ายๆกับอยุธยาก็น่าจะเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสามารถที่จะทำได้แต่ความท้าทายก็มีเยอะนะครับความท้าทายเนื่องจากว่ามีแม่น้ำไหลตัดผ่านจังหวัดแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้มีปัญหาน้ำท่วม สามครั้งในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับผมเป็นผู้แทนที่อยู่ในสภานะครับแล้วก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยเวลาจังหวัดมาของงบก็จะสามารถสแกนงบได้ปรากฏว่าจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเยอะอย่างปทุมธานีเนี่ยไม่มีเครื่องเตือนภัย เรื่องน้ำท่วมเป็นศูนย์ ค่าเฉลี่ยของประเทศคือสี่สิบเอ็ดเครื่องของปทุมธานีเป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่อาจจะเป็นปัญหามาจากรัฐราชการก็ดีปัญหาจากความไม่ใส่ใจของ คนที่ทำงานในพื้นที่ปทุมธานีมาก็ดีแล้วก็ปล่อยให้มันน้ำท่วมซ้ำซากอย่างนี้ใช่ไหมครับความท้าทายที่สองก็สังคมสูงวัยเมื่อกี้มาจากทางวัดหงส์ก็บ้านเลขที่สองทับหนึ่งยังจำได้อยู่ก็เป็นคุณป้าอยู่กับคุณยายสองคนนะคุณยายพิการ แล้วก็อยู่ห่างจากสาธารณสุขจังหวัดประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรอันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วมันยังมีความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีที่ที่ที่มัน ที่มันเกินกว่าจะทนได้เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตโควิดนะวิกฤตน้ำท่วมแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจอีกมันเป็นไตรวิกฤตที่ทับถมพี่น้องประชาชนในช่วงที่เรากำลังพยายามต่อสู้เรื่องสังคมสูงวัยสู้เรื่อง บำนาญให้ให้สูงกว่านี้เนี่ยมันก็ยังยังมีประชาชนที่ยังรอเราอยู่ก็หวังว่าว่าที่ผู้สมัครทั้งหกคนที่เราคัดสรรมาอย่างดีในฐานะที่ปทุมธานีเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ในฐานะที่ปทุมธานีเป็นจังหวัดปริมณฑลที่มีรอยต่อในการที่จะต้องแก้ไขกับจังหวัดอย่างกรุงเทพมหานครอย่างนครนายกอย่างอยุธยาเนี่ยก็หวังว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะพยายาม ทวงแชมป์คืนแล้วก็พยายามที่จะเพิ่มสสในปทุมธานีให้ได้ยกจังหวัดเพราะว่ามาเป็นอันดับสองหมดเลยห่างแค่พันคะแนนบ้างห่างแค่ ห้าพัน คะแนนบ้างมีมีที่สามอยู่เขตสุดท้ายเขตเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเขตยุทธศาสตร์ที่ต้องการที่จะแก้ปัญหายุทธศาสตร์สำหรับพรรคด้วยยุทธศาสตร์สำหรับการบริหารพรรคกลางด้วยยุทธศาสตร์สำหรับปัญหาระดับชาติอย่างปัญหาขยะ สองจุดห้า หรือว่าการท่องเที่ยวด้วยก็เป็นจังหวะที่ก้าวไกลต้องการที่จะปักธงให้ได้แล้วก็ขอเรียกร้องความมั่นใจคืนจากพี่น้องชาวปทุมธานีผู้รักในประชาธิปไตยทุกคนว่าพรรคก้าวไกลยังยืนหยัดที่จะต่อสู้นะครับแล้วก็เลือกตั้งไม่ใช่แค่เปลี่ยนรัฐบาลแต่เป็นการเลือกตั้งที่ที่จะเปลี่ยนประเทศให้ได้ก็เป็นความตั้งใจของพวกเราครับ
ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคร่วมรัฐบาลสั่นคลอนมากนี่มองยังไงบ้างคะแนวการบริหารงาน
ของเขานี่ต้องใช้คำว่าอะไรอยู่ใกล้น้ำต้องได้ใช้คำว่าหนีเสือป่าจระเข้เนาะเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ที่สภาก็ก็โดนขึ้นใต้น้ำแบบหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเสียงถ้าจะให้ได้เกินองค์ประชุมต้องสองร้อยสามสิบเจ็ดเสียงนะครับพรรคฝ่ายค้านมีอยู่สองร้อยสิบนะครับฝั่งนู้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยหกสิบกว่า สองร้อยหกสิบกว่าแต่ว่าก็คือมีพรรคใหม่เกิดขึ้นก็สิบกว่าคนสิบแปดคนตีซะยี่สิบคิดง่ายๆมีพรรคเล็กอีกสิบเสียงก็กลายเป็นสามสิบเพราะฉะนั้นสามสิบนั่นน่ะมันกลายเป็นเสียงสวิงน้ำอันนี้นี่ต้องเรียกว่าดาบนั้นคืนสนอง เพราะว่าการที่มี ความพิกลพิการของรัฐธรรมนูญหกสิบที่ทำให้มีบันไดในการสืบทอดอำนาจให้กับพลเอกประยุทธ์เมื่อปีหกสิบสองดาบนั้นคืนสนองก็ทำให้เกิดความสั่นคลอนในสภาได้เหมือนกันในขณะเดียวกันจระเข้อยู่ที่คอรอมอก็มีปัญหาเรื่องความ ไม่ไม่ไม่ลงรอยกันของพรรคฝ่ายร่วมรัฐบาลอีกเพราะฉะนั้นผมในฐานะหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านอันดับสองต้องต้องใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนในการที่ จะผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญก็เป็นโอกาสแบบนี้ที่มีการ เช็คองค์ประชุมบ้างอะไรบ้างแต่เช็คองค์ประชุมนี่มันก็ได้แต่เทคนิคอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดจะเอาทั้งเทคนิคแล้วก็เนื้อหาพรรคฝ่ายค้านต้องร่วมมือกันในการคว่ำกฎหมายอย่างเช่นสุราก้าวหน้าที่จะทำให้สิทธิในการทำมาหากินเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยแพ้ไปแค่สิบกว่าเสียงเป็นตอนนี้ก็จะพยายามทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้การกลไกในการตรวจสอบรัฐบาล ในการตรวจสอบรัฐสภาเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็ ทำให้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งห้าสองแบบไม่ลงมติที่จะเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะใช้โอกาสนี้ในการซักถามแล้วก็ในการแนะนำรัฐบาลกับปัญหาวิกฤตที่มีอยู่ในตอนนี้ครับ
การอภิปรายที่จะมีขึ้นนี่จะทำให้รัฐบาลเสียทรงบ้างไหมคะกับนโยบายหรือว่า
ก็ต้องต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่ากลไกในการตรวจสอบเนี่ยมันจะมีมาตราหนึ่งห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมีการลงมติอันนั้นเนี่ยคือ checkmate ถ้าถ้าพี่เล่นหมากรุกก็นั่นคือ checkmate อันนี้หนึ่งห้าสองเนี่ยมันไม่มีลงมติแต่ว่าเป็นการซักถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตหรือว่าเป็นเรื่องความไร้ประสิทธิภาพซักถามแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดผมเป็นรัฐถ้าพวกเราเป็นรัฐบาลเนี่ยวิธีการแก้ไขต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมก็อาจจะไม่ถึง checkmate แต่ว่ามันจะไปในทิศทางเป็นการปูพรมในช่วง เปิดสมัยประชุมหน้าซึ่งโอกาสในการใช้หนึ่งห้าหนึ่ง checkmate เนี่ยจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็จะไปในทิศทางแบบนั้นบางเรื่องบางอย่างที่แบบเป็นทุจริตที่จับได้คาหนังคาเขาแล้วข้าราชการชั้นสูงส่งข้อมูลมาให้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช้ในในในเวทีนี้แต่จะเก็บไว้ใช้หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งแต่แต่จะมีการโหมลงแล้วก็เปิดไปนั้นเพื่อที่จะให้อาวุธที่ใช้ในการตรวจสอบกลไกของรัฐบาลแล้วก็ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันอยู่ในเวทีที่มันที่มันล้มได้จริงๆซึ่งในช่วงตอนนั้นเนี่ยผมว่าเมษาพฤษภานี่ก็เป็นช่วงแดนประหาร เป็นช่วงแดนประหารของของรัฐบาลความสั่นคลอนอะไรก็จะเห็นภาพได้ชัดมากกว่านั้นเข้าไปถึงเดือนสิงหาคมที่จะเป็นช่วงที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องตัดสินว่าครบแปดปีหรือเปล่าจนนั้นก็จะเป็นไตรมาสที่สองที่สามเนี่ยจะเป็นช่วง killing zone ที่จะแดนประหารเราก็จะดูจังหวะการเมืองแล้วก็เอาผลประโยชน์การเมืองของประชาชนไปที่ตั้งในการใช้สภาให้ให้เป็นประโยชน์ให้สมกับที่ประชาชนเลือกเรามา
คุณพิธามองถึงแนวทางการยุบสภาของรัฐบาลไหมคะในขณะนี้
แนวทางอะไรนะครับ
ที่จะยุบสภาค่ะมีความเป็นไปได้
ก็ก็เป็นไปได้ตลอดแต่ว่ามันวิเคราะห์อย่างปกติมันไม่ค่อยได้เพราะว่ารัฐบาลนี้มาด้วยด้วยการเข้าสู่อำนาจแบบไม่เหมือนปกติถ้าเป็นรัฐบาลเก่าๆสมัยก่อนที่มาแบบ ประชาธิปไตยแบบเต็มใบเนี่ยป่านนี้ยุบไปนานละ <laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่ามี มีกลไกพิเศษหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสวสองร้อยห้าสิบคนไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระต่างๆที่ที่เขาสามารถที่ยังจะควบคุมได้อยู่เนี่ยก็อาจจะพยายามยื้อไปให้หมดแต่ว่าสรุปแล้วมันตอนนี้ก็คือรักษาอำนาจได้ แต่บริหารไม่ได้ รักษาอำนาจได้ให้ให้ให้ตัวเองอยู่ต่อได้แต่ว่ามันบริหารแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่ว่าจะมองในมิติไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณอะไรทั้งหลายเนี่ยก็คงต้องต้องเป็นจังหวะที่เราจะต้องพยายามทำหน้าที่แทนแล้วก็ทำให้ รัฐบาลเนี่ยกลับมาจัดการได้ยกตัวอย่างวัคซีนที่แทงม้าตัวเดียว ไอ โอ กองทัพเรื่องตั๋วช้างในตำรวจนะทุกครั้งทุกครั้งเราก็พยายามไม่ได้แค่ต้องการที่จะทำงานในสภาแต่ว่าสื่อสารไปกับพี่น้องประชาชนให้เห็นถึงแนวทางแล้วก็ยังมีความหวังอยู่ว่าประเทศนี้ยังพอที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่
มีความเป็นไปได้ไหมคะรัฐบาลจะยื้อจนให้ครบวาระ
เขาก็คงต้องพยายามทำอย่างนั้นแต่ถามว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็ก็ต้องดูว่าแน่นอนว่าเกมการเมืองมันมองช็อตเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับ พอแตกออกมาเป็นพรรคใหม่มีอยู่ยี่สิบเสียงทางฝั่งนู้นถ้าเราคิดแบบเขาได้อะไรเงี้ยก็คือเขาก็คงต้องหาวิธีที่จะต้องมาซื้อสสฝ่ายค้านคืนไปได้ยี่สิบ นั่นก็คือทุกอย่างมันจะต้องมีการแก้เกมอะไรของเขาหมดแต่ว่าในขณะเดียวกันเราต้องถามตลอดเวลาว่าสมการว่าในสมการเหล่านั้นนะว่าพี่น้องประชาชนอยู่ไหนป้าบ้านเลขที่สองทับหนึ่งที่ตอนนี้ไม่มีอะไรจะกินแล้วคุณแม่พิการแล้วไม่มีสาธารณสุขมาคอยดูแลคอยเช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะให้ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ พรรคเราพยายามที่จะ พยายามทำให้ได้แล้วก็นอกจากจะ <coughs> ค้าแล้วก็ต้องหาทางออกให้กับประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรั่วไม่ว่าจะเป็น ยูเซปที่จะทำให้การรักษาของโรคโควิดไม่ไม่สามารถเบิกกับโรงพยาบาลเอกชนได้ในขณะที่วันนี้เท่าไหร่สองหมื่นห้า สองหมื่นหก ใช่ไหมกลับมาอยู่ในหลัก สองหมื่น อยู่ หมื่นห้า บวกกับ เอ ที เค แปดพัน ก็ สองหมื่นสามพัน ประมาณ มันก็ยังเป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่ครับ
กรณีคุณเต้มงคลกิจนะคะมีการแอบอ้างชื่อสสของพรรคสองคนไปร่วมกลุ่มสิบหกตรงนี้จะมีการดำเนินการยังไง
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีประเด็นอยู่แล้วครับเพราะว่าทั้งคุณณัฐชาแล้วก็หมอเก่งวายโยก็ได้ออกมาแถลงชัดเจนว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าใจว่าไม่ใช่แค่ของพรรคเรานะครับของ อาจารย์โกวิทของของ ท้องถิ่นไทยก็ออกมา แถลงข่าวที่สภาว่าว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคงอยากจะให้ให้ครบสิบหกเหมือนสมัยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์สมัยท่านสุชาติตันเจริญสมัยท่านวราเทพรัตนากรให้มันสิบหกเหมือนกันเท่านั้นเองแต่ก็คิดว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะ รวมตัวแล้วก็พยายามทำอะไรให้ให้สร้างสรรค์กับสภาก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรกับพรรคครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
แบบนี้เป็นการทำให้พรรคเสียหายไหมคะ
ไม่หรอกครับเรื่องธรรมดาครับ
มองการ
ทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสที่จะได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วแล้วก็คิดว่าประชาชนเข้าใจครับ
มองการที่รัฐบาลเตรียมจะกู้เงินเพื่ออุดกองทุนน้ำมันสองหมื่นล้านตรงนี้ยังไงบ้าง
สามหมื่นไม่ใช่หรอ
สองหมื่นสามหมื่น
อ่าสามหมื่นล้านก็ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ เก้าพัน ล้านที่ท่านสุภัทรพงศ์พูดเนาะ แล้วต้องอุดอุดราคาน้ำมันดีเซลเพื่อที่ให้อยู่ที่สามสิบบาทเนี่ยตรึงอยู่ที่ สามจุดแปด บาท อ่าปีไอเดือนนึงเนี่ยใช้ สี่พัน เดือนนึงใช้ สี่พัน เพราะฉะนั้นเงินที่เหลืออยู่ เก้าพัน เนี่ยสองเดือนก็จะหมดแล้ว ที่กู้มาใหม่ สามหมื่น เนี่ยก็จะอยู่ได้อีกประมาณแค่ครึ่งปี เจ็ดแปด เดือนเท่านั้นเองปัญหาเนี่ยเรื่องเรื่องราคาก็สำคัญแต่ว่าเรื่องเสถียรภาพเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเขาปรับตัวได้เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะที่มันต้องกู้เนี่ยเพราะว่าไม่ไอกองทุนน้ำมันเนี่ยไม่สามารถทำตามเจตนารมณ์ได้ตอนที่ราคาน้ำมันถูกเราก็ไม่กล้าเก็บแต่พอราคาสูงเราก็จะต้องกู้เงินมาใช้ ผมก็เห็นอย่างนี้ครับว่า กู้เงิน สามหมื่น ล้านมาใช้ได้นะครับแล้วก็ตรึงราคาอยู่ที่ สามจุดแปด อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ว่ามันมีความหลากหลายทางนโยบายได้อีกอย่างเช่นการลดเงินภาษีสรรพสามิตเหมือนอย่างที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เคยทำตอนนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์ทำเนี่ยหกบาทแต่ตอนนี้เนี่ยความเข้มแข็งทางการคลังของเมืองไทยไม่เท่าสมัยสิบปีที่ที่แล้วนะครับก็ถ้าลดหกบาทเนี่ยเขาสภาเขาคำนวณมาให้ผมแล้วว่ารายได้จะหายไปกับประเทศนะสามแสนกว่าล้านเพราะฉะนั้นในช่วงที่ถังแตกแบบนี้แล้วก็มี งบประมาณเกินดุลขนาดนี้แล้วเก็บภาษีไม่ตรงเป้าขนาดนี้สามแสนกว่าล้านมันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังคิดว่าถ้าถ้าลดสักสองบาทสมมุติแล้วแล้วเงินหายไปสักแสนแสนกว่าล้านแต่ว่าสามารถที่จะช่วยพยุงให้ลดลงไปอีก เสริมจากกองทุนกองทุนด้วยสรรพสามิตด้วยรวมถึงออก คูปองแก๊สเพื่อที่จะช่วยกลุ่มที่เขาลำบากมากจริงๆผ่านไอ้ข้อมูลที่ได้มาจากตอนเยียวยาโควิดผ่าน บัตรสวัสดิการนะก็เป็นเป็นเด้งที่หนึ่งเด้งที่สองที่สามที่สามารถที่จะ บรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนในช่วงแบบนี้ได้ในในช่วงแบบนี้ได้มากกว่าที่รัฐบาลทำอยู่กว่าที่กู้เงินมาสามหมื่นกว่าล้าน เรื่องเงินกู้นี่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเคยกู้มาตอนพรกโควิดถ้าทุกคนยังจำได้ห้าแสนล้านตอนนี้ใช้ไปสามแสนหก เหลืออยู่ประมาณแสนสี่ ไอ้ตรงนี้นี่ก็เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ยังจบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโควิดไม่ได้ก็คงต้องมีสักวันที่ต้องกู้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ขยายเพดานไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมขยายเพดานไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตอนนี้เช็คเมื่อวานนี่อยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องคำนึงว่า ถ้าถ้าสภาพเป็นแบบนี้แล้วยังบริหารไม่ได้แบบนี้แล้วจะต้องกู้เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องกู้เพราะว่าหนี้ของประชาชนมัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาถึงคอแล้วถ้าถามว่าถ้าจะให้รัฐบาลเป็นหนี้กับให้ประชาชนเป็นหนี้มากกว่านี้เนี่ยรัฐบาลยังพอที่จะเป็นกู้มากเป็นหนี้มากกว่านี้ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้แต่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลไหนเป็นคนกู้เราไม่มีความไว้วางใจที่จะให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เป็นคนกู้อีกต่อไปกู้มาก็คือต้องต้องเอามาสร้างงานเอามาสร้างรายได้เอามาสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆที่รักษาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมดูแลผู้ป่วยติดเตียงจ้างคนที่ตกงานมาทำอย่างนี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านเรื่องรายได้ถ้าเกิดคุณแก้แต่แค่ปัญหาเรื่องรายจ่ายอย่างเดียวในยุคที่เรียกเศรษฐกิจที่เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจฟุบเฟ้อ ฟุบก็เพราะว่า ยังไม่มีกระเป๋าตังค์ยังเงินในกระเป๋าตังค์ยังไม่มีแล้วก็เศรษฐกิจสัญญาณในการฟื้นก็ยังไม่มีเฟ้อเพราะว่ามันอยู่ในช่วงรอยต่อของเศรษฐกิจช่วงที่โควิดเปิดเปิดปิดปิดเนี่ยและเรื่องระดับโลกเนี่ยก็มีการกักตุนสินค้ากันใช่ไหมอเมริกาก็อยากจะกักจีนก็อยากจะกักปุ๋ยมันก็เลยแพงเป็นต้นอย่างนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นที่ที่จะต้องเอางบประมาณเนี่ยมาทำให้ไอ้ช่วงเศรษฐกิจฟุ้งเฟ้อเนี่ยให้มันเปลี่ยนผ่านไปให้ได้แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องระยะยาวในการแก้ปัญหาเรื่องรายได้มากกว่าเรื่องรายจ่ายเรื่องรายจ่ายเนี่ยแก้ยากเพราะมันต้องแก้ทีละจุดทีละจุดคือรายจ่ายของ คนจนเมืองก็คนละแบบนะคนจนในในชนบทก็ก็คนละคนละแบบแต่ถ้าเกิดแก้เรื่องการสร้างงานเรื่องรายได้ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันมันสามารถกระจายได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องสุราก้าวหน้าที่พูดอย่างเงี้ยถ้าถ้าตลาดมูลค่ามัน สองแสน กว่าล้านแต่มันอยู่กับแค่ไม่กี่ตระกูลแล้วก็อยู่แค่สิบยี่ห้อสู้ให้มันเป็น ห้าหมื่น ยี่ห้อเหมือนอย่างญี่ปุ่นแล้วก็ใครปลูกข้าวอย่างปทุมธานีปลูกข้าว สามแสน ไร่จากหนึ่งล้านไร่เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นเหล้าที่มาจากข้าวในลักษณะต่างๆเหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นทำได้เนี่ยมันจะทำให้กระจายโอกาสในการทำมาหากินมากกว่าแล้วรายจ่ายจะขึ้นเนี่ยมันก็ยังพอที่จะ ยังอยู่กันได้เพราะรายได้มันขึ้นแต่ถ้าเกิดช่วงนี้รายได้ยังหาไม่ได้รายจ่ายต้องแก้กันไปก่อนก็ต้องแก้แต่ก็ต้องเข้าใจว่าตะกร้าสินค้าของของคนที่อยู่ในเมืองกับคนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยคนละเรื่องเลยคนที่อยู่ในเมืองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคมนาคมเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที ค่าบิลโทรศัพท์ค่าอาหารเรื่องของคนต่างจังหวัดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำมันที่จะต้องเอามาทำปั๊มน้ำอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่แยกออกคุณจะบริหารไม่ถูกอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไขให้โดยด่วน เพื่อที่ให้เก่าให้ถูกที่คันให้ได้
การที่เปิดตัวทีมของผู้สมัครวันนี้ก็คือจังหวัดอื่นๆก็จะเป็นเหมือนกัน
ครับก็จะไล่ตามจังหวัดเพราะว่าเอ่อเรียกว่าก้าวไกลสัญจรก็ได้ก็คือปกติแล้วเนี่ยเป็นธรรมเนียมของพรรคเราที่พอประชุมสภาปิดนะผมก็จะไล่ลงพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคแต่ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลา สองสาม อาทิตย์ก่อนที่สภาปิดก็เริ่มลงแต่แต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่ที่คิดว่ามีความพร้อมแล้วก็รีบนำเสนอกับพี่น้องประชาชนทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็ทำงานมาก่อนผมลงพื้นที่มาเยอะนะก็ทำกัน สามสี่ เดือนอย่างที่พี่ๆนักข่าวก็อาจจะพอเห็นอยู่
แล้วการลงพื้นที่เปิดตัววันนี้คือเป็นเหมือนกับการป้องกันรัฐบาลอยู่ไม่ครบวาระด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้หมดครับและการเมืองไทยเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือการทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ไม่ได้เอามาให้ให้ให้นั่นไม่ว่าจะยุบเร็วหรือว่ายุบช้าเราก็พร้อมหมดครับ
ในโค้งสุดท้ายของสภานี่เสถียรภาพของพรรคร่วมฝ่ายค้านนี่ยังเหนียวแน่นไหมครับหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็มีมีเอกภาพดีนะครับผมก็คุยกับทางคุณหมอชลน่านท่านเสรีพิสุทธิ์อยู่ตลอดแน่นอนว่ามันก็มีความแตกต่างกันบ้างในในเรื่องของวิธีการในเรื่องของวิธีความคิดนั่นคือสาเหตุที่เราอยู่กันคนละพรรค แต่ถามว่าเป้าหมายใหญ่ในการเอาเผด็จการออกจากรัฐสภาเหมือนกันไหมอันนี้ก็ยังเหมือนกันแน่นอนว่าในช่วงที่เป็นระบบประชาธิปไตยที่อยู่ในช่วงที่มีโซเชียลมีเดียมีช่วงที่มีผู้สนับสนุนพรรคเหนียวแน่นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้กันไปแล้วถ้าถ้าเกิดการวิจารณ์อะไรเราก็ลองน้อมรับแล้วก็ปรับตัวแล้วก็ทำหน้าที่ได้แต่เป้าหมายในระยะยาวยังเหมือนกัน
การคัดเลือกผู้สมัครที่จะมาลงสสนี่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมคะแล้วใช้เกณฑ์คัดเลือกยังไงคะ
ครับ ครับสมัยตอนอดีตอนาคตใหม่ก็เวลาน้อยนะครับตอนนี้พรรคก้าวไกลก็มีเวลาทำงานล่วงหน้าทั้งประเทศเนี่ยมาหนึ่งปีนะครับมีอยู่สี่ด่าน ด่านแรกก็คือต้องต้องเขียนว่าทำไมอยากจะเล่นการเมืองแล้วทำไมอยากเล่นพรรคนี้แล้วทำไมอยากเล่นตอนนี้ด่านที่สองก็คือจะมีการสัมภาษณ์นะครับอาจจะสามคนสี่คนบ้างจากความหลากหลายนะครับเสร็จแล้วก็จะต้องเข้าโครงการอบรมนะครับว่าที่ผู้สมัครนะแล้วอันที่สี่ก็คือต้องลงพื้นที่จริงแล้วก็หัวหน้าก็จะลงมาดูแล้วก็ช่วยแนะนำช่วยกันประเมินแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จากสี่ด่านเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นการกรองคนจากผู้สมัครที่เยอะมาเยอะพอสมควรให้เหลือที่เป็นเป็นครีมแล้วที่มั่นใจว่าหนึ่งอุดมการณ์หนักแน่นนะครับสองไว้ใจได้สามทำงานเป็นสี่ก็คือติดดินอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนสามารถทำงานในพื้นที่ก็ได้ทำงานในสภาก็ได้ก็เป็นความตั้งใจที่ที่กระบวนการที่เราพยายามทำงานอยู่เนี่ยเป็นตัวที่นำเสนอแต่สุดท้ายแล้วแต่เราก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าการเมืองแบบนี้วิถีก้าวไกลแบบนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่
พื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีอาจจะถูกจับตามองโดยที่มากที่สุดคือเขตคุณลูกเกดเพราะว่าเขตนั้นมีปัญหา คุณลูกเกดการพัดคุณลูกเกดมาเพราะอะไรคะ
อุดมการณ์ที่หนักแน่นแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานของเขาแล้วก็ความไว้วางใจที่มีให้กันและกันนะครับทุกคนก็รู้จักคุณลูกเกดอยู่แล้วทั้งในประเทศนะครับหรือแม้แต่นอกประเทศในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับอันนี้ก็คือมาขอให้ทุกคนที่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าคุณลูกเกดจะอยู่เคียงข้างกับพรรคแล้วก็ทำงานในในระบบวิธีของพรรคก้าวไกลแน่นอนแต่แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยนอกจากเรื่อง ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองจากการเปลี่ยนบทบาทจากนักกิจกรรมให้กลายมาเป็นผู้แทนแต่ถ้าเกิดใครยังนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงสสโรม <laughs> รังสิมันต์โรมก็คือต่อสู้กับคุณลูกเกดมาสมัย ดี อาร์ จี ธรรมศาสตร์ปีห้าหกแล้วตอนนี้คุณโรมก็เป็นรองเลขาธิการพรรคแล้วก็ทำงานทั้งในพื้นที่ทำงานในภาคใต้ด้วยแล้วก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนด้วยก็คุณลูกเกดก็เคยเป็น กรรมาธิการวิสามัญเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนกับพรรคมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแล้วใหม่ก็คือสามารถที่จะเลือกวันนี้พรุ่งนี้ทำงานได้เลยเอางี้ดีกว่า
ในฐานะที่คุณลูกเกดเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยน่าจะมีคดีหลายคดีจะมีปัญหากับการลงสมัครหรือการวันรับเลือกตั้งไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆนะคะก็ต้องเรียนตามตรงว่าตัวเกดเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคดีนะคะที่ยังค้างคาแล้วก็พัวพันอยู่ซึ่งทุกคดีค่ะก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้สิทธิและเสรีภาพนะคะในการแสดงออกนับตั้งแต่วันที่เอ่อเราลุกขึ้นมาต่อต้านการทำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะแต่ว่าเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยทุกคดีนะคะยังไม่ได้มีการตัดสินนะคะว่าเอ่อเราเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำความผิดนะคะก็คือเรียกได้เลยว่าคดีดังกล่าวเนี่ยยังอยู่ในชั้นศาลยังอยู่ในชั้นของการสืบพยานอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าก็จะไม่มีเรื่องของการถูกตัดสิทธิ์ในการลงตรงนี้ค่ะ
แต่จะไม่มีผลถ้าเกิดได้ดำรงตำแหน่ง
เอ่อคือในส่วนตรงนี้นะคะเกดมองว่าเรื่องหนึ่งเลยที่สำคัญมากก็คือการที่เอ่อเราเองเนี่ยต้องตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือผู้มีอำนาจอย่างที่คือต้องเรียนตามตรงเนอะว่าตัวเกดเองเนี่ยคงไม่สามารถที่จะไป
ต้องต้องโยนกลับไปถูก
control หรือว่าไปควบคุมนะคะคำตัดสินของศาลตรงนั้นได้แต่ เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยหลายๆคดีที่อยู่ในชั้นศาลณวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคดีของคนอยากเลือกตั้งคดีตั้งแต่เอ่อต่อต้านการชุมนุมรัฐประหารนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยอยู่ในชั้นศาลและเรามีพยานหลักฐานหลายๆอย่างเรามีการสืบพยานนะคะเรามีพยานบุคคลหลายๆอย่างที่พร้อมที่จะเข้ามาพิสูจน์นะคะในชั้นศาลว่าเอ่อการใช้สิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมของพวกเรานะคะตั้งแต่รัฐประหารเนี่ยจนถึงณวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งการเข้าร่วมการชุมนุมเอ่อเพื่อเรียกร้องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ค่ะก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะดังนั้นแล้วเรื่องนี้เนี่ยเกดเองไม่กังวลเลยค่ะ
ก็เชื่อว่าสู้ได้ครับมันก็นักสู้ก็ต้องมีบาดแผลเป็นธรรมดาแต่ว่าการที่เลือกเขามาเนี่ยก็คือจะเป็นการที่จะโชว์โชว์โชว์ให้เห็นว่าการที่เอากฎหมายมารังแกกันหรือเรื่องเกี่ยวกับนิติสงครามเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในในกระบวนการที่โดนกระทำมาโดยตลอดแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วก็ทางพรรคก็พร้อมที่จะช่วยดูแลให้แต่เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องปทุมธานีเขตสามไว้วางใจได้ว่าเลือกเข้ามาปุ๊บก็ยังจะสามารถที่จะทำงานได้ครับ
คุณพิธามีความกังวลไหมคะว่าจะถูกเปรียบเทียบกับจำนวนของสสกับสมัยคุณธนาธร
ไม่ไม่ไม่เลยครับคือผมคิดว่าจำนวนก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าคุณภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอนว่าเรามีเป้าหมายว่าคราวที่แล้ว หกจุดสาม ล้านคนเนาะที่เลือกพรรคอนาคตใหม่มาแล้วก็แสนห้าจากปทุมธานี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในสี่ของพี่น้องปทุมธานีที่ผมเดินสวนเนี่ยเคยเลือกอดีตอนาคตใหม่มาก็จะทำงานอย่างหนักให้ให้ไม่ผิดหวังและแน่นอนว่าเป้าหมายของเราก็คือว่าต้องการที่จะให้มากกว่า หกจุดสาม ล้านทั่วประเทศได้แต่ในเรื่องของจำนวนสสเรื่องอะไรนั้นมันมันไม่ใช่เป็นประเด็นที่ที่สำคัญสำหรับผมขอให้ได้มากขึ้นจำนวนมากกว่าเดิมแล้วก็พร้อมสู้ในทุกกติกาแล้วก็พยายามที่จะทำงานให้เต็มที่แน่นอนว่าก็จะมีหลายคนที่ฝากความหวังกับเราไว้ไม่ว่าคนที่สู้มานานนะครับที่ที่อาจจะอายุมากกว่าผมรวมถึงคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้เลือกตั้งครั้งแรกปีหกสองอายุสิบสี่ปีนี้อายุสิบแปดพอดีเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกแต่ว่าก็ต้องมาเจอกับวิกฤตต่างๆที่เจออยู่ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเมืองวิกฤตสังคมวิกฤตเรื่องการศึกษาวิกฤตโควิดในการทำมาหากินก็ตาม ห้าแสน กว่าคนที่จบมาแล้วยังหางานไม่ได้พวกนี้เนี่ยก็จะพยายามทำงานให้เป็นความหวังของเขาได้ให้เขาให้ได้แล้วก็หวังว่าจะสามารถที่จะซื้อใจเขาแล้วก็ทำให้เขามีความหวังอีกสักครั้งหนึ่งก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่จะทางพรรคเนี่ยจะส่งนักกิจกรรมลงในแต่ละจังหวัดนะครับเช่น สมมุติมีหกมีหกเขตใช่ไหมครับอย่างน้อยต้องมีหนึ่งเขตหนึ่งเขตที่เป็นนักกิจกรรมนะครับทางพรรควางแนวทางไว้แบบนี้หรือเปล่า
เราเราเราไม่มีโควต้าแบบนั้นครับไม่แล้วเราก็เราก็เปิดรับทุกอาชีพนะครับเราคิดว่าทุกอาชีพมีคุณค่าเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสื่อมวลชน ทุกคนเนี่ยเราให้เปิดโอกาสเท่ากันแต่ว่ากระบวนการในการคัดสรรกระบวนการในการตัดสินเงื่อนไขในการให้คะแนนอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมีมีกระบวนการของมันอยู่มีคณะกรรมการสรรหาอยู่ผมเป็นหัวหน้าพรรคก็จิ้มไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยทำงานกันเป็นกระบวนการทำงานกันเป็นสถาบันการเมืองก็คงไม่ได้เป็นลักษณะว่าเลือกปฏิบัติโดยการที่บอกไว้ก่อนว่าหนึ่งในหกต้องเป็นนักกิจกรรมผมว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเหมือนกันไม่ได้บอกว่าจะต้องมีเพศใดเพศหนึ่งอย่างนั้นแท้จริงคือเราเราคิดว่าคุณค่าของคนที่จะมาเป็น ผู้แทนราษฎรเนี่ยมันอยู่ที่ทัศนคติอยู่ที่ความสามารถในการทำงานอยู่ที่ความขยันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอาชีพใดจะเพศใดจะอายุเท่าไหร่ขอให้ผ่านเกณฑ์เนี่ยเราต้องการความหลากหลายอยู่แล้วครับ โอเคขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคน
ก็เป็นการให้ข้อมูลจากคุณพิธาแล้วก็ทีมผู้สมัครสสปทุมธานีทั้งหกท่านนะคะ
ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าความรวดเร็วตรงนี้เลยก็ได้
ค่ะก็เดี๋ยวรู้สึกโปรแกรมหน้าเขาจะปีไปก็คือไป ไป ตลาดรังสิต ค่ะ อันนี้เขาก็เป็นการถ่ายรูปทีมงาน สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบเจ็ดนาทีก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ กับขอบคุณที่ติดตามกับเพจข่าวพลังมดค่ะ